อัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่าครับว่า Autospa เรามีงานอะไรให้บริการกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คันแรกเลย เอ็ม จี โฟร์ คันนี้นะครับทำโปรแกรม Graphene High Gloss นะครับโปรแกรมนี้อ้ำต้องบอกเลยว่าทางร้านเรานะครับเน้นความเงางามเป็นพิเศษทำแล้วต้องเงาต้องสวยกว่ารถใหม่ป้ายแดงถ้าทำแล้วไม่แตกต่างคอนเซปต์เดิมครับเอาเท้ามาลูบหน้าอ้ำได้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถมาดูงานตัวอย่างได้เลยนะครับสำหรับงานขัดปรับผิวส้มหรือไม่ขัดปรับผิวส้มมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่ง เอ็ม จี คันนี้ก็เลือกโปรแกรมที่มีการขัดปรับผิวส้มนะครับแล้วก็แน่นอนครับในการเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันกันริ้วรอยกันสะเก็ดหินไม่ได้นะครับฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถที่ใช้เดินทางไกลอยู่ทุกๆวันนะครับลูกค้าก็เลยเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้าก็คือฝากระโปรงนะครับกันชนหน้าไฟหน้าพวกนี้มีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยตัว Blue Series นะครับที่มีความหนาถึง สองร้อยห้า ไมครอนนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้เราส่งมอบลูกค้าแล้วต้องบอกเลยนะครับว่ามันเงาแตกต่างจากเดิมเยอะมากๆเลยคันนี้นะครับแล้วไปดูคันต่อไปครับต่อมานะครับ บี เอ็ม Series สาม คันนี้นะครับเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดน่านเลยลูกค้าเคย wrap ฟิล์มสีดำด้านมาครับจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ครบอายุการใช้งานแล้วก็ให้ทางร้าน Autospa ลอกฟิล์มเดิมออกนะครับแล้วก็จะทำการเคลือบโปรแกรม Graphene High Gloss ทีนี้ครับรถคันนี้นะครับตอนที่ติดตั้งสติกเกอร์เนี่ยคิดว่ามีการใช้ primer หรือน้ำยาประสานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับฉะนั้นตามขอบต่างๆเนี่ยจะมีคราบกาวเยอะมากเลยซึ่งจริงๆปัญหาตัวฟิล์มไม่ค่อยมีนะครับแต่ตามจุดพับจุดเก็บขอบฟิล์มอย่างเงี้ยมีน้ำยา primer เยอะมากตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บ detail ต่างๆให้รถคันนี้นั้นดูเนียบดูใหม่แล้วก็อย่างที่อ้ำบอกครับปรับผิวส้มแล้วเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีนเนี่ยรถเงาสวยกว่ารถใหม่ป้ายแดงแน่นอนเพื่อนๆรอชมคันนี้กันนะครับต่อมาคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เรากำลังจะส่งมอบแล้วนะครับ Audi ที ที คันนี้เดิมๆนะครับรถเคยมีการ wrap สีเทามาก่อนนะครับแล้วก็ทำการลอกออกไปแล้วแล้วก็นำมาเคลือบขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลยแล้วก็เคลือบกราฟีน high gloss แล้วก็ตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้านะครับก็เริ่มตั้งแต่ที่ขอบกระจกตรงนี้ฝากระโปรงแต่ทีนี้กันชนนะครับเราไม่สามารถติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้ได้เลยเพราะว่านะครับกันชนเนี่ยทั้งชิ้นเลยมันมีการทำสีมาใหม่นะครับแล้วบางจุดเนี่ยมีการเก็บ detail ของสีไม่เรียบร้อยฉะนั้นการติดตั้งฟิล์มเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆเลยระหว่างที่ติดตั้งแล้วเรายกฟิล์มเนี่ยมีโอกาสที่สีมันจะหลุดตามได้นะครับแล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าติดฟิล์มไปนะลอกฟิล์มออกสีหลุดตามแน่นอนเราก็บอกข้อระวังให้กับลูกค้าทราบเลยลูกค้าก็เลยเลือกที่จะไม่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับแล้วก็เอาผ่านด้านข้างคันนี้นะครับเหมือนเดิมครับโปรแกรมที่ขายดีของร้าน Autospa เลยขัดปรับผิวส้มทั้งคันนะครับแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้าต้องบอกนะครับว่ารถเอาผ่านเนี่ยมีลักษณะเป็นผิวส้มค่อนข้างมากเลยฉะนั้นใครที่ใช้รถสีดำอยู่เพื่อนๆลองสังเกตผิวแลกเกอร์นะครับมองแบบสะท้อนน่ะมองแบบย้อนแสงหน่อยนะครับเราจะเห็นลักษณะที่ผิวแลกเกอร์เขาเป็นคลื่นขรุขระเยอะมากๆเลยตรงนี้เป็นแลกเกอร์ส่วนเกินนะครับใครที่บอกว่าสีเดิมๆแลกเกอร์เดิมๆโรงงานเนี่ยดีอยู่แล้วอ้ำก็ไม่เถียงครับดีจริงๆแต่ความเรียบเนียนความสวยงามความใสเนี่ยมันไม่มีฉะนั้นเราจะต้องมีการตกแต่งแลกเกอร์ส่วนเกินนี้ออกนิดหน่อยนะครับรถจะได้มีความเงาความใส แล้วคือเราเอาหน้าไปส่องแล้วมันเงาเป็นกระจกได้เลยนะครับพออ้ำบอกเลยนะครับอ้ำไม่มามโนนะครับว่าเคลือบกราฟีนไปแล้วจะเงาขัดปรับผิวส้มนั่นแหละเงาชนะเลิศเงาตั้งแต่การเตรียมผิวเลยแล้วเอาน้ำยาเคลือบที่ดีๆเนี่ยไปบล็อกความเงาไว้นะครับตอนนี้ช่างกรก็กำลังติดตั้งฟิล์มใสกันรอยด้านหน้าอยู่ก็ปล่อยช่างทำงานไปนะครับเอาไปดูคันต่อไปครับต่อมานะครับด้านหลังอ้ำนะครับเป็น Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะครับคันนี้ลูกค้าก็ได้มีการพูดโทรคุยกับอ้ำนะครับว่าลักษณะการใช้งานของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้งานเดินทางไกลเลยใช้งานเดินทางในจังหวัดเป็นหลักนะครับก็เลือกโปรแกรมกราฟีน high gloss ขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลยส่วนฟิล์มใสกันรอยนะครับอ้ำก็ไม่ได้แนะนำให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าก็ต้องการที่จะประหยัดงบแล้วก็ไม่ได้อินกับฟิล์มใสกันรอยเท่าไหร่แล้วก็จริงๆ Deepal เอส ศูนย์ ห้า ตัวนี้นะครับมีความเสี่ยงมากๆเลยตรงจุดขอบของกันชนหน้านะครับทางโรงงานเขาพ่นเก็บสีมาไม่ดีเลยครับทั้งๆที่เป็นสีใหม่โรงงานเลยนะฉะนั้นการติดตั้งฟิล์มไปเนี่ยอ้ำเคยเจอเคสแล้วติดตั้งฟิล์มไปขยับฟิล์มไม่หน่อยสีหลุดตามเลยฉะนั้นมันเป็นความเสี่ยงของรถไฟฟ้าแต่ละรุ่นนะครับอ้ำจะบอกลูกค้าอยู่เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเคลือบอะไรไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเคลือบกราฟีนหรือติดตั้งฟิล์มใสกันรอยปัญหาในอนาคตคุณจะต้องพบเจออะไรบ้างมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเพราะอ้ำเป็นคนที่ชัดเจนครับไม่ต้องมาคอยบอกครับว่าหุยเคลือบไปแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คือไม่อยากจะพูดแบบนี้ครับเพราะแต่ละคนมีลักษณะการใช้งานไม่เหมือนกันฉะนั้นอ้ำดูแลลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันสักคนเลยนะครับแล้วก็ด้านนู้นนะครับก็เป็นงาน service recoat นะครับเป็นงานบริการหลังการขายของทางร้าน Autospa เพื่อนๆอาจจะได้เห็นงานใหม่ๆเราแล้วแต่สิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจหลักอะที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในร้าน Autospa ก็คืองานบริการหลังการขายนะครับต่อให้คุณจะเคลือบดีแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่หลังการขายของเราคือการขัดทำใหม่ไม่ใช่ว่าน้ำยาเราไม่ดีน้ำยาเราดีครับแต่เงิน หนึ่งพัน บาทที่เราเก็บลูกค้ามาในตอน service เนี่ยเราอยากเคลือบให้ลูกค้าใหม่บางคันไม่มีริ้วรอยเราเคลียร์เคลียร์มลภาวะแล้วก็เคลือบกราฟีนเคลือบเซรามิกให้ใหม่บางคันมีริ้วรอยเราก็ขัดเคลียร์ริ้วรอยให้นะครับฉะนั้นใช้บริการที่ Autospa เงินที่คุณจ่ายมาทุกบาททุกสตางค์มันคุ้มค่ากับลูกค้าที่สุดเพื่อนๆนะครับหรือท่านใดที่กำลังสนใจบริการด้านนี้อยู่อย่าเพิ่งตัดสินใจในการเปรียบเทียบแต่ราคานะครับแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาอะไรเยอะเพื่อนๆมาดูตัวอย่างงานจริงด้วยตาเปล่าเลยอ้ำนะครับอ้ำ Autospa กล้าพูดกล้ายืนยันกับลูกค้าเลยคุณมาดูตัวอย่างงานจริงที่ร้านอ้ำคุณไม่ต้องทำการนัดครับคุณสุ่มเข้ามาดูได้เลยแล้วคุณจะได้เห็นงานใหม่ๆและงานบริการหลังขายของเราทุกวันอ้ำไม่ชอบเอาผักชีมาโรยหน้าครับสร้างภาพให้ร้านตัวเองดูมีงานครับขอบคุณครับ